เรียน ท่านประธานสภาปฏิรูปแห่งชาติที่เคารพ และท่านสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติทุกท่าน และก็ขออนุญาต กราบเรียนไปยังท่านประชาชนที่รับชมการถ่ายทอดอยู่ที่บ้านด้วยนะครับ ในฐานะผมเป็นประธานอนุกรรมาธิการ พิจารณากรอบจัดทำร่างรัฐธรรมนูญในส่วนภาค 3 หมวดที่ 2 ว่าโดยการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ องค์กร อิสระตามรัฐธรรมนูญองค์กรอื่นตามรัฐธรรมนูญและองค์กรตามรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ ขออนุญาตกราบเรียนว่า ความสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญ ที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐนั้น ท่าน สมาชิกท่านคงจำได้ถึงเหตุการณ์ของวิกฤตชาติที่เกิดขึ้น ในห้วงเวลาที่ผ่านมานั้นก่อนวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2556 ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดิน ในขณะนั้นซึ่งไม่มีความโปร่งใส กลไกของการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ของการบริหารราชการแผ่นดินนั้นไม่มีการทำงาน เท่าที่ควร จนเกิดกรณีการทุจริตโครงการไม่ว่ารัฐจำนำข้าว ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติ เป็นจำนวนถึง 600,000 ล้านบาท สิ่งนี้เป็นสิ่งซึ่งไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นได้เลย ถ้ากลไกการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ มีประสิทธิภาพมีประสิทธิผล สามารถทำงานที่จะปกป้องผลประโยชน์ชาติได้ และนอกจากนั้นยังมีปัญหาไม่ว่าโครงการจัดการน้ำ 350,000 ล้าน มีการดำเนินการโครงการที่ ล้วนแล้วแต่ไม่สามารถที่จะตรวจสอบยับยั้งได้ และยังมีการพยายามที่จะจัดให้มีโครงการกู้เงินถึง2 ล้านล้านบาท วิกฤตชาติเกิดขึ้น จึงเป็นที่มาที่ทำให้ สถานการณ์ ตรวจสอบไม่สามารถทำได้ประชาชนจึงต้องออกมาเคลื่อนไหวกัน ทั้งประเทศเป็นจำนวนหลายหลายล้านคน สิ่งนี้เป็นเพราะสาเหตุกลไกตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐนั้นไม่ทำงาน แต่การตื่นตัวของประชาชนนั้น ทำให้ ประเด็นสำคัญสำคัญที่เกิดขึ้น ไม่ว่ากลไกของระบบการเมืองที่ล้มเหลวก็เป็นอย่างที่ทราบกันมาแล้วและที่สำคัญที่สุดก็คือกลไกของการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐนั้นประชาชนได้เรียกร้องกันอย่างมากว่าต้องมีการปฏิรูปให้มีประสิทธิภาพให้มีประสิทธิผลเพื่อที่จะให้ประเทศไทยเราสามารถป้องกันการทุจริตคอร์รัปชัน ป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับ ผลประโยชน์ของชาติให้ได้ ดังนั้น เพื่อเป็นให้ตอบสนองตามความต้องการของประชาชน ท่านประธานครับ ในการ เกิดปัญหาขึ้นในวันตั้งแต่วันที่ก่อนวันที่ 22 พฤษภาเป็นที่มาของ หลังจากนั้นจึงมีรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2557 ซึ่งให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกเลยครับบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา 35 ว่าคณะกรรมาธิการยกร่าง ต้องจัดทำร่างรัฐธรรมนูญให้ครอบคลุมเรื่องดังต่อไปนี้ มีหลายอนุมาตราซึ่งอนุมาตราที่เกี่ยวข้องนั้นก็อนุมาตรา 3 จะต้องให้มีกลไกที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันตรวจสอบและขจัดทุจริตและประพฤติมิชอบทั้งในภาครัฐและภาคเอกชนรวมทั้งกลไกในการกำกับและควบคุมให้การใช้อำนาจรัฐเป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและประชาชน นอกจากนั้นยังบัญญัติไว้ในอนุ 4 ว่าจะต้องมีกลไกที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันและตรวจสอบมิให้ผู้ที่เคยต้องคำพิพากษาหรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายว่ากระทำการทุจริตหรือประพฤติมิชอบหรือเคยทำการอันทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตหรือเที่ยงธรรมเข้าดำรงตำแหน่งทางการเมืองอย่างเด็ดขาด และให้ต้องมีกลไกที่มีประสิทธิภาพในการเสริมสร้างความเข้มแข็งทางหลักนิติธรรมและการสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในทุกภาคส่วนและทุกระดับ อนุที่ 8 จะต้องมีกลไกที่มีประสิทธิภาพในการใช้จ่ายเงินของรัฐให้เป็นไปอย่างคุ้มค่าและตอบสนองต่อประโยชน์ส่วนรวมของประชาชนโดยสอดคล้องกับสถานะทางการเงินการคลังของประเทศและกลไกการตรวจสอบและเปิดเผยการใช้จ่ายเงินของรัฐที่มีประสิทธิภาพ ท่านสมาชิกครับท่านจะเห็นความสำคัญอย่างยิ่งของเรื่องกลไกตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐที่ถูกบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ 2557 ให้คณะกรรมาธิการยกร่างชุดนี้ต้องมีบัญญัติในเรื่องนี้ และก็ให้คณะกรรมาธิการยกร่างพิจารณาถึงความจำเป็นความคุ้มค่าที่จะต้องมีองค์กรตามรัฐธรรมนูญหรือองค์กรที่ก่อตั้งขึ้นโดยอาศัยอำนาจตามรัฐธรรมนูญในกรณีที่จำเป็นต้องมีให้พิจารณามาตรการที่จะให้การดำเนินงานขององค์กรดังกล่าวเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลด้วย คณะกรรมาธิการยกร่าง จึงได้มีการกำหนดเจตนารมณ์แห่งการร่างรัฐธรรมนูญขึ้น 4 ประการ ซึ่งใน 4 ประการนั้นท่านจะเห็นมีอยู่ 2 ประการใหญ่ๆที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับกลไกตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ไม่ว่าการสร้างพลเมืองให้เป็นใหญ่ เพิ่มให้มีส่วนร่วมสำคัญคือเป็นการส่วนร่วมในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐด้วย และในประการที่ 2 คือให้การเมืองใสสะอาด สาระนี้เพื่อป้องกันการทุจริต แล้วก็ให้มีความสมดุล ซึ่งทั้งสองประการจะส่งเสริมทำให้หนุนสังคมที่เป็นธรรม ก็คือเกิดการปฏิรูปของสังคมอย่างแท้จริง และที่สำคัญในประการสุดท้ายของเจตนารมณ์แห่งการร่างรัฐธรรมนูญ ก็คือจะทำให้นำชาติไปสู่สันติสุข เพราะเหตุความขัดแย้งทั้งหลายทั้งมวลมานั้น ก็อย่างที่ผมเรียนที่เป็นสาเหตุตั้งแต่ที่กล่าวมาตั้งแต่ต้น ดังนั้น เมื่อสภาปฏิรูปและนอกจากนั้นสภาปฏิรูปแห่งชาติยังให้ความสำคัญนะครับ เรื่องของการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ อย่างที่ท่านสมาชิกทุกท่านก็ทราบว่า มีการจัดตั้งคณะกรรมาธิการปฏิรูปการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบของสภาปฏิรูปแห่งชาติเกิดขึ้นมาด้วย ซึ่งสิ่งนี้ผมนำเสนอมาคือความสำคัญของ การร่างรัฐธรรมนูญในส่วนว่าด้วยกลไกตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ และดังนั้นในการยกร่างของ คณะกรรมาธิการยกร่าง จึงคำนึงถึงหลักการในการตรวจสอบใช้อำนาจรัฐเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ดังนั้นการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐจะต้องมีกลไกเพื่อรักษาประโยชน์ของชาติ แต่แน่นอนก็ต้องเพื่อคุ้มครองให้ข้าราชการที่สุจริต คุ้มครองประโยชน์ของประชาชน เป็นสำคัญ ซึ่งการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐจะต้องครอบคลุมไป ไม่ว่าการทุจริตคอร์รัปชันประพฤติมิชอบ หรือการรวมทั้งการเลือกตั้ง โดยที่ไม่สุจริตและไม่เที่ยงธรรม การละเมิดสิทธิของประชาชน และรวมทั้งการละเมิดจริยธรรม การตรวจสอบของรัฐนั้น ครอบคลุมไปทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่เข้ามามีส่วนร่วมในกิจการของรัฐ และก็การตรวจสอบ กลไกการตรวจสอบนั้นก็มี3ประการ ซึ่งในอดีตนั้นเราจะมีอยู่ประการเดียวเท่านั้นก็คือประการที่ผมจะเรียนว่าก็คือใช้องค์กรตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐที่เป็นองค์กรภาครัฐอยู่อย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งในกลไกที่จะเพิ่มเติมขึ้นในส่วนของรัฐธรรมนูญนั้นก็เพิ่มในส่วนของให้สมาชิกรัฐสภา ซึ่งเดิมนั้นใช้โดยผ่านการเป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเป็นกรรมาธิการยกร่างต่างๆตามรัฐธรรมนูญมาตรา 144 แต่ก็ให้สมาชิกรัฐสภาสามารถเข้าชื่อกันได้เพื่อให้มีการจัดตั้ง ผู้ไต่สวน ขึ้นมาผู้ไต่สวนอิสระขึ้นมาได้ และที่ประการสำคัญที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญก็คือให้ประชาชน มีส่วนร่วมมีบทบาทโดยตรงในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ซึ่งบัญญัติไว้ในส่วนซึ่งไม่ได้อยู่ในภาคที่ 3 แต่ว่าอยู่ในส่วนของภาคของพลเมืองก็คือมาตราที่ 71 คือส่งเสริมให้พลเมืองแต่ละจังหวัดมีการมีส่วนร่วมมีบทบาทโดยตรงในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐภายในจังหวัดของตนเอง มีทุกจังหวัดเพื่อส่งเสริมให้พลเมืองยึดมั่นในการซื่อสัตย์สุจริตและมีบทบาทโดยตรงต่อการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐในจังหวัดนั้นๆ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่บัญญัติไว้เพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์แห่งมหาชนที่ออกมาเรียกร้อง ดังนั้นในภาค 3 หมวด 2 การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐจึงบัญญัติเริ่มตั้งแต่มาตรา 246 ถึงมาตรา 276 รวมทั้งสิ้น 31 มาตรา ประกอบด้วยส่วนที่ 1 คือบททั่วไป ส่วนที่ 2 การกระทำที่เป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ ส่วนที่ 3 เป็นการถอดถอนจากตำแหน่งและตัดสิทธิ์ทางการเมืองหรือสิทธิ์ในการดำรงตำแหน่งอื่น ส่วนที่ 4 เป็นการดำเนินคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และนอกจากนั้นส่วนที่ 5 เป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญที่มีหน้าที่ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ แบ่งออกเป็นทั้งสิ้น 4 ตอน มีตอนที่ 1 เป็นว่าด้วยคณะกรรมการเลือกตั้ง ตอนที่ 2 เป็นเรื่องของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินและผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ตอนที่ 3 เป็นคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ และตอนที่ 4 ผู้ตรวจการแผ่นดินและพิทักษ์สิทธิมนุษยชน ท่านสมาชิกครับ ท่านก็ได้รับร่างรัฐธรรมนูญ ไว้พิจารณาแล้วผมต้องขออนุญาตเรียนเพื่อที่จะเป็นการเสนอให้ท่านพิจารณาซึ่งถ้าท่านพิจารณาแล้วถ้าท่านเห็น มีข้อเสนอแนะนั้นก็ขออนุญาตให้ท่านช่วยกรุณาเสนอมาให้ด้วยแล้วก็ในฐานะผมเป็นกรรมาธิการยกร่างผมน้อมรับที่จะนำไปปรับปรุง ดังนั้นในหมวดที่ 2ที่เรายกร่างขึ้นมานั้น ในส่วนบททั่วไป เราบัญญัติได้ในมาตรา 246 ว่าการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐต้องไปโดยชอบด้วยกฎหมายสุจริตและปราศจากการขัดกันแห่งผลประโยชน์ รวมทั้งต้องกระทำด้วยกระบวนการที่โปร่งใสและตรวจสอบได้ สิ่งนี้จึงเป็นเหตุที่บัญญัติให้ คณะ กรรมการขององค์กรตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐนั้น จะต้องเปิดเผยบัญชีทรัพย์สิน ซึ่งก่อนหน้านั้นไม่มี เพราะว่าใช้หลักว่าผู้ที่ตรวจสอบผู้อื่นนั้นตนเองก็จะต้องพร้อมที่จะถูกตรวจสอบได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงบัญญัติไว้ และนอกจากนั้นในบททั่วไปก็บัญญัติเรื่องการแสดงทรัพย์สินนั้นท่านจะเห็นว่าการแสดงบัญชีหนี้สินและทรัพย์สินนั้นในมาตรา 247 นั้นเพิ่มให้กรรมการในองค์กรตามรัฐธรรมนูญซึ่งมีหน้าที่ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐต้องเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและเปิดเผยให้สาธารณชนทราบโดยเร็วเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนที่สองเป็นเรื่องของการกระทำที่เป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ ตามรัฐธรรมนูญมาตราตามรัฐธรรมนูญฉบับปี 50 นั้นบัญญัติไว้เป็นเพียงส่วนที่เกี่ยวข้องกับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีแต่ว่าในรัฐธรรมนูญที่เรายกร่างขึ้นในมาตรา 248 ยกร่างเป็นบทบัญญัติใหม่นั้นบัญญัติให้ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องไม่กระทำการที่เป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมโดยอย่างน้อยต้องไม่ดำเนินการดังต่อไปนี้ซึ่งบัญญัติไว้4ประการ ซึ่งท่านจะเห็นว่าก่อนหน้านั้นมีปัญหาอยู่เสมอในสภาในรัฐสภาสสและสวได้มีคำปฏิญาณตนว่าจะไม่กระทำการขัดกันแห่งผลประโยชน์แต่ไม่ได้บอกว่าแล้วอะไรคือการขัดกันแห่งผลประโยชน์ดังนั้นในการบัญญัติในส่วนนี้จึงบัญญัติไว้อย่างน้อยมี4ประการซึ่งแต่ละประการเช่นอนุที่1ไม่กำหนดนโยบายหรือเสนอกฎหมายหรือกฎที่เอื้อประโยชน์ต่อกิจการที่ตนหรือคู่สมรสบุตรหรือบิดามารดามีส่วนได้ส่วนเสียอยู่อันนี้ชัดเจน ถ้ามีใครไปกระทำนั้นเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ก็เป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญด้วยนะฮะ แล้วอนุที่2ไม่นำความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ตนมีต่อบุคคลอื่นมาประกอบการใช้ดุลพินิจในการปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นคุณหรือเป็นโทษแก่บุคคลนั้น อันนี้ก็ทำให้มีความชัดเจนแล้วก็ในอนุที่3ผมเชื่อว่าประชาชน ได้เรียกร้องมามากก็คือไม่ใช้เวลาของราชการหรือของหน่วยงานเงินทรัพย์สินและบุคลากรบริการสิ่งอำนวยความสะดวกหรือข้อมูลภายในทางราชการหรือหน่วยงานไปเพื่อประโยชน์ส่วนตน หรือผู้อื่นเว้นแต่ได้รับอนุญาตโดยชอบด้วยกฎหมายและกฎต่างๆและสุดท้ายเป็นไม่กระทำการใดๆดำรงตำแหน่งหรือปฏิบัติการใดๆในฐานะส่วนตัวที่ก่อให้เกิดความเคลือบแคลงว่าขัดกับประโยชน์ส่วนรวมที่อยู่ในความรับผิดชอบตามหน้าที่หรือเป็นที่เสื่อมเสียแต่ก่อตำแหน่งหน้าที่ ทั้ง มาตรา 248 บัญญัติเพื่อแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้น ในเหตุการณ์ก่อนวันที่ 22 พฤษภาคม และนอกจากนั้นในส่วนนี้ก็บัญญัติไว้ตามรัฐธรรมนูญมาตราในปี 50 ตามเดิมอยู่หลายมาตรา ในส่วนที่ 3 ท่านสมาชิกครับเป็นเรื่องของการถอดถอนจากตำแหน่งและการตัดสิทธิทางการเมืองหรือสิทธิในการดำรงตำแหน่งอื่น ในหลักการก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ 50 แต่ส่วนที่มีการปรับปรุงเพิ่มเติมขึ้นนั้นก็คือให้แทนที่จะการถอดถอนนั้นให้เป็นเรื่องของวุฒิสภาตอนนี้เพื่อที่จะให้เกิดความเป็นธรรมตามการเรียกร้องนั้นจึงให้รัฐสภาเป็นผู้มีอำนาจถอดถอนบุคคลดังกล่าว และรวมทั้ง ในกรณีที่กระบวนการถอดถอนนั้น ได้และก็การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐโดย คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนั้นได้เขียนไว้ในมาตรา 255 ซึ่งในอนุ 3 ให้มีการเพิ่มเติมคือให้มีคณะกรรมการ3ฝ่ายซึ่งประกอบด้วยผู้แทนคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติผู้แทนอัยการสูงสุดและผู้ทรงคุณวุฒิทางกฎหมายอื่นมีจำนวนฝ่ายละเท่ากันเพื่อหาข้อยุติเกี่ยวกับการดำเนินการฟ้องคดีต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง บทบัญญัตินี้ยกร่างขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาซึ่งเกิดขึ้นในก่อนหน้านี้ ซึ่งถ้าบทบัญญัตินี้ได้รับการบังคับใช้ก็จะแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้ และนอกจากนั้นยังให้มีกลไกในการจัดทำและส่งชื่อของให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งออกเสียงลงคะแนนตามมาตรา 253 ไว้ด้วยสิ่งนี้เป็นส่วนที่เพิ่มเติมขึ้น ท่านสมาชิกครับ ในส่วนที่ 4 การดำเนินคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา 256 จนถึง 258 นั้น ในหลักใหญ่แล้วก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญปี 50 แต่ว่าส่วนที่เสริมเพิ่มเติมขึ้นนั้นก็คือให้อำนาจของสมาชิกรัฐสภาก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาหรือสมาชิกของทั้งสองสภารวมกัน อาศัยตามมาตรา 257 มีจำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 10 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอาจยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเพื่อขอให้ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาพิจารณาแต่งตั้งผู้ไต่สวนอิสระ จากความเป็นผู้ที่เป็นกลางทางการเมือง มีความซื่อสัตย์สุจริตเห็นประจักษ์ทำหน้าที่ไต่สวนหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการกระทำของบุคคลดังกล่าวซึ่งประกอบด้วยนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือประธานวุฒิสภาร่ำรวยผิดปกติมีความผิดหลายฐานนะฮะเที่ยวนี้เป็นการเพิ่มเติมให้สมาชิกรัฐสภาสามารถดำเนินการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐได้ด้วย และท่านสมาชิกครับผมขออนุญาตมาในส่วนที่ 5 ในเรื่องขององค์กรตามรัฐธรรมนูญซึ่งมีหน้าที่ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐนั้น ในส่วนนี้เราแบ่งออกเป็น4ตอนตอนที่ 1เป็นเรื่องของคณะกรรมการเลือกตั้ง ซึ่งบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา 259 ถึงมาตรา 269 นั้น โดยรายละเอียดแล้วท่านพลเอกเลิศรัตน์ท่านจะมาเรียนให้ที่ประชุมทราบอีกครั้งหนึ่ง แต่ในส่วนผมขอเรียนคร่าวๆเป็นเพียงแค่ว่า ในคณะกรรมการเลือกตั้งนั้น เป็นเรื่องซึ่ง ได้รับการเรียกร้องจากประชาชนเช่นเดียวกันในหลายๆกรณี ก็จึงมีการดำเนินการไม่ว่าเรื่องคณะกรรมการสรรหาคณะกรรมการเลือกตั้งนั้นได้มีการแก้ไขเพิ่มเติม ให้มีกระบวนการของผู้ที่เป็นกรรมการสรรหานั้นมีจำนวนมากขึ้น เพื่อที่ให้เกิดความโปร่งใสในที่มาในการสรรหา และที่สำคัญซึ่งจะเกิดขึ้นในทุกๆองค์กรของการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐนั้น ก็คือจะต้องให้มีคณะกรรมการประเมินผล มาประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ขององค์กรตามรัฐธรรมนูญต่างๆซึ่งคณะกรรมการเลือกตั้งก่อนหน้านั้นจะไม่มีการประเมินผลใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าเป็นไปตามร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้วนั้นคณะกรรมการเลือกตั้งจะต้องถูกประเมินผลทุกๆ1 ปีแล้วก็แจ้งให้สาธารณะรับทราบ ครับแล้วก็ ในส่วนของ ตอนที่2ในเรื่องของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินและผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ในส่วนนี้ มีการปรับปรุงเพิ่มให้คณะกรรมการตรวจเงินและผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนั้น ได้มีส่วนที่สำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งก่อนหน้านั้น คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินและผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินถ้าเกิดพบกรณีที่มีปัญหาก็จะต้องส่งต่อไปยังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ แต่ว่าในร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นกำหนดให้อำนาจของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินและผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินมีอำนาจเพิ่มเติมขึ้นโดยบัญญัติไว้อาจจะไปอยู่ในส่วนของ ภาค 2 หมวด 5 การคลังและงบประมาณในมาตรา 205 ซึ่งเกี่ยวข้องกับกลไกตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐก็คือในกรณีที่มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้ใดก่อให้เกิดการใช้จ่ายแผ่นดินอันวิญญูชนพึงเห็นได้ว่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน หรือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ อาจไต่สวนข้อเท็จจริงและสรุปสำนวนยื่นฟ้องต่อศาลปกครองแผนกคดีวินัยการคลังและการงบประมาณและให้ศาลวินิจฉัยโดยไม่ชักช้า ซึ่ง บทบัญญัติดังกล่าวจะทำให้คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินและผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินนั้น มีอำนาจหน้าที่ในการหยุดยั้งความเสียหายของเงินแผ่นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลเพิ่มเติมขึ้น ท่านสมาชิกครับผมขออนุญาตไปสู่ตอนที่ 3 ของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ซึ่งบัญญัติไว้ตามรัฐธรรมนูญมาตรายกร่างไว้มาตรา 271 และมาตรา 274 ก็เช่นเดียวกันเป็นไปตามที่ เรียกร้องว่าจะต้องมีการประเมินผลการปฏิบัติงานของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเป็นประจำทุกปีโดยคณะกรรมการประเมินผลแห่งชาติ และนอกจากนั้น ในงานในเรื่องของส่วนของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนั้นคณะกรรมาธิการได้เห็นว่าควรจะให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเน้นดำเนินการไต่สวนและวินิจฉัยเฉพาะ บุคคลที่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและผู้ บริหารระดับสูงเท่านั้นซึ่งรวมทั้ง ผู้พิพากษาตุลาการข้าราชการอัยการ แต่ส่วนในระดับที่ต่ำลง ลดลงไปนั้นควรจะให้หน่วยงานอื่นเป็นผู้พิจารณาเพื่อที่จะให้มุ่งตรงไปยังในการที่จะควบคุมดูแลในเรื่องคดีให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผล และรวมทั้งให้อำนาจของ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในการฟ้องคดีต่อศาลปกครองในคดีที่เกี่ยวกับวินัยทางการคลังและงบประมาณ ถ้าตัวอย่างเกิดขึ้นในกรณีของโครงการจำนำข้าว ถ้าร่างพระราชบัญญัติถ้าร่างรัฐธรรมนูญเป็นไปตามนี้ ในกรณีที่พบว่ามีการดำเนินโครงการไปนั้นส่อว่าเกิดทุจริตขึ้น ทางคณะกรรมการปปช.สามารถดำเนินการในส่วนที่สอบสวนไต่สวนในเรื่องของการกระทำทุจริตคอร์รัปชันไปได้แล้วในขณะเดียวกันสามารถยื่นฟ้องไปยังคดีไปยังศาลปกครอง ในคดีที่เกี่ยวกับวินัยการคลังและงบประมาณเพื่อหยุดยั้งความเสียหายได้ เราก็จะไม่เสียหายกันเป็นจำนวนมหาศาลเป็น600,000 ล้านอย่างที่เคยปรากฏมาในอดีต สิ่งนี้เป็นสิ่งที่กำหนดขึ้นในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ และนอกจากนั้นในส่วนที่จะต้องบัญญัติไว้ในกฎหมาย ต่อไปนั้นก็เป็นการที่เพิ่มอำนาจการกำกับดูแลหน่วยงานในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติการทุจริตต่างๆซึ่งอาจจะประจำแต่ละกระทรวง ซึ่งเป็นหน้าที่ของปปช.ที่จะต้องมีหน้าที่กำกับและดูแล ซึ่งก็จะสอดคล้องกับแนวทางซึ่งรัฐบาลในปัจจุบันดำเนินการ ซึ่งเชื่อว่าการกระจายการตรวจสอบออกไปนั้นจะมีประสิทธิภาพมากกว่ารวมศูนย์ไว้ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเพียงองค์กรเดียว และส่วนใน ตอนที่ 4 เรื่องเกี่ยวกับผู้ตรวจการแผ่นดินและพิทักษ์สิทธิมนุษยชนตามมาตรา 275 และมาตรา 276 นั้น ท่านสมาชิกครับเป็นการรวมภารกิจ เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผลในการ ทำหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดินและคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน ซึ่งเป็นไปตามอำนาจหน้าที่ของ รัฐธรรมนูญ 2557 มาตรา 35 วรรคท้ายที่ให้คณะกรรมาธิการยกร่างต้องหาวิธีการเพื่อให้องค์กรตามรัฐธรรมนูญมีประสิทธิภาพมากขึ้นจึงเห็นว่าควรที่จะให้สององค์กรซึ่งมีหน้าที่ถ้ามารวมกันแล้วจะเพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผลในการดูแลและบริการประชาชนได้เป็นอย่างดีคุ้มครองสิทธิของประชาชนช่วยเหลือประชาชนเพื่อให้ บรรลุตามเป้าหมายขององค์กรตรวจสอบการใช้อำนาจนี้ ดังนั้นจึงเกิดการให้เกิดการรวมขึ้นตั้งเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินและพิทักษ์สิทธิมนุษยชนขึ้น ท่านสมาชิกครับ ในส่วนสำคัญขององค์กรนี้ก็คือเขียนไว้ในร่างรัฐธรรมนูญว่าให้มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้ตรวจการแผ่นดินและพิทักษ์สิทธิมนุษยชนแต่ละคนในการดำเนินการตามมาตรานี้ให้ชัดเจน และรวมทั้งกรณีใดที่ต้องเป็นมติร่วมกันของผู้ตรวจการแผ่นดินและพิทักษ์สิทธิมนุษยชน ก็ให้มีเป็นไปตามที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดินและพิทักษ์สิทธิมนุษยชนจะบัญญัติไว้ ท่านสมาชิกครับ ผมรบกวนเวลาท่านมานานพอสมควรแล้วก็ขออนุญาตเรียนว่าในการนำเสนอนั้นเป็นการเสนอความคิดเห็นของคณะกรรมาธิการยกร่างที่เห็นว่าการยกร่างรัฐธรรมนูญตามที่ผมได้กราบเรียนไปนั้นน่าจะเป็นประโยชน์ต่อการทำให้กลไกของการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐดำเนินการไปอย่างมีประสิทธิผลเพื่อที่จะคุ้มครองผลประโยชน์แห่งชาติและเพื่อที่จะให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการร่วมกันตรวจสอบเพื่อรักษาผลประโยชน์ชาติร่วมกันนั้นแต่แน่นอนต้องมีหลายๆประเด็นที่อาจจะต้องขาดตกบกพร่อง หรืออาจจะไม่เหมาะสมหลายประการ ในฐานะผม ที่ได้มีส่วนในการยกร่างในรัฐธรรมนูญในส่วนนี้ขอกราบเรียนว่าขอน้อมรับข้อเสนอของท่านสมาชิกที่ท่านจะแสดงความคิดเห็นและรวมทั้งก็รอข้อแนะนำในการที่ท่านจะแก้ไขเพิ่มเติมในร่างรัฐธรรมนูญที่ทางคณะกรรมาธิการยกร่างนำเสนอในวันนี้ครับขอบคุณครับ